เมืองเฟยหยาง ตอนนี้อัจฉริยะของพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์เฟยหยางถูกจัดการโดยฉินหนานแล้ว มีเหลืออีกหนทางเดียวเท่านั้น ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปข้าจะใช้เวทมนต์เลือด เพื่อจำกัดการบ่มเพาะของเจ้าให้อยู่จุดสูงสุดของขอบเขตทรราช แผนของท่านช่างดีจริงๆ นอกจากนี้เมื่อมหาสมุทรแห่งความตายเปิด สามทวีปตะวันออกจะส่งตัวแทนบางส่วนมาที่นี่เพื่อชมการต่อสู้ บอกคนในพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์เฟยหยางให้เก็บตัวซะ หลังจากการเดินทางครั้งนี้ไปถึงมหาสมุทรแห่งความตายในที่สุดข้าก็สามารถที่จะกลั่นผู้นำศักดิ์สิทธิ์ฉิงหลงได้สักที มังกรลมปราณฉิงหลง ฉินหนานนี่ก็6 เดือนแล้วเจ้าควรจะไปได้แล้ว ถ้าเกิดเจ้าไม่ไปข้าเกรงว่าเจ้าจะดูดลมปราณของข้าจนเหือดแห้ง นี่ผ่านมา6 เดือนแล้วหรอ แปลกจังข้าได้ผลิตมังกรทองคำ33 ตัวด้วยความช่วยเหลือของมังกรลมปราณแล้วข้ายังไม่สามารถเรียกเมฆแห่งความทุกข์ทรมานได้อีกเลยความแข็งแกร่งของเราเทียบเท่ากับขอบเขตทรราชขั้นสูงสุดแล้ว เป็นไปได้ไหมที่เราจะเจอปัญหาติดอยู่ตรงคอขวด ผึบ ข้าต้องขอขอบคุณความช่วยเหลือของท่านในช่วงเวลาที่ผ่านมา ข้าต้องขอตัวก่อนแล้วข้าจะกลับมารบกวนอีกครั้งในภายหลังนะ ขอละเจ้าอย่ากลับมาอีกเลย เสี่ยวจงหวงถึงเวลาตายของเจ้าแล้ว มหาสมุทรแห่งความตาย ดูนั่นสิ ประตูแห่งความตายได้ปรากฏแล้ว ภายในไม่อีกกี่ชั่วโมง ประตูแห่งความตายจะเปิดออกอย่างสมบูรณ์และเราจะเข้าไปได้ ดูนั่นสิเสี่ยวจงหวงการปราบปรามของเขาช่างน่าสะพรึงกลัวจริงๆ นั่นหมายความว่าการบ่มเพาะของเขาได้มาถึงขอบเขตราชันจักรพรรดิแล้วอย่างนั้นเหรอ บรรพบุรุษเว่นเหลาจากทวีปตะวันออกก็อยู่ที่นี่ด้วย ข้าเหมียวหยุนชินศิษย์ของนิกายหวันเชียงอยู่ที่นี่เพื่อต้อนรับบรรพบุรุษเว่นเต๋า เฮ้อ ข้าเชื่อว่านี่คืออัจฉริยะอันดับหนึ่งของเขตล่างคุณเสี่ยวถูกไหม ถ้าเกิดเจ้าไม่รังเกียจข้า ข้าอยากจะร่วมมือกับเจ้า ศิษย์พี่หญิงหยุนชินตามที่ท่านได้พูดเลย ข้าจะพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อที่จะช่วยท่าน นิกายหวันเชียงของเรามีความสนใจในบางสิ่งบางอย่างในมหาสมุทรแห่งความตาย มันคือสมุนไพร ข้าต้องการมัน ศิษย์ของพันธมิตรการค้าหลู่เจียนทำความเคารพบรรพบุรุษเว่นเต๋า น้องเสี่ยวเราต้องการให้เจ้าช่วยหาสมุนไพรนั้นด้วย แห ข้าทรงหยุนเจ้าชายแห่งอาณาจักรนภาลัยโบราณทักทายบรรพบุรุษเว่นเต๋า น้องเสี่ยวข้าเองก็ต้องการให้เจ้าหาสมุนไพรนั้นให้ข้าด้วย อาณาจักรนภาลัยโบราณมีประชากรมากที่สุดและครอบคลุมพื้นที่ใหญ่ที่สุดในทวีปตะวันออก ดูนั่นสิ ฉินหนานกำลังมา นี่มันอะไรกันพลังการปราบปรามของเขาช่างน่าสะพรึงกลัวกับเสี่ยวจงหวงซะอีก ว่ายังไงล่ะ เสี่ยวจงหวง พึม ฉินหนานวันนี้ข้าจะทำให้เจ้าได้อับอายถึง2 เท่า เพื่อให้เจ้าได้ชดใช้กับสิ่งที่เจ้าได้ทำกับพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์เฟยหยางเอาไว้ เจ้าหยุดพูดไร้สาระได้แล้ว หากเจ้ากล้าต่อสู้กับข้าตอนนี้ข้าจะให้เจ้าเริ่มก่อน100กระบวนท่าเจ้าว่าดีไหมล่ะ ฉินหนานเมื่อมหาสมุทรแห่งความตายเปิดให้เข้าได้เมื่อไหร่แล้วก็การต่อสู้ของเราจะเกิดขึ้นที่อเวจีมัจจุราช เมื่อเราเข้าไปถึงที่อเวจีมัจจุราชเมื่อไหร่ข้าจะสอนให้เจ้าได้รู้ว่าความแตกต่างระหว่างข้ากับเจ้ามันต่างกันขนาดไหน ยังไงซะผลที่ออกมามันก็จะไม่เปลี่ยนแปลงคนที่แพ้ก็คือเจ้าอยู่ดี ฉินหนานเจ้าจะรีบด่วนสรุปมันก็เร็วเกินไป เพื่อนๆอัจฉริยะของข้า ข้าจะไม่ปฏิเสธคำขอของเจ้า แต่มีเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นที่ข้าจะสามารถให้สมุนไพรได้ พวกเจ้าทั้งสามคน ใครที่ทำให้ฉินหนานคุกเข่าต่อหน้าข้าได้ ข้าจะมอบสมุนไพรให้แก่คนคนนั้น เรื่องแค่นี้เอง ฉินหนานคุกเข่าต่อหน้าเสี่ยวจงห่วงซะ พวกเราอาณาจักรนภาลัยโบราณต้องการสมุนไพร หากเจ้ายินดีทำตามที่ข้าบอก อาณาจักรนภาลัยโบราณจะมอบของมีค่าอันยิ่งใหญ่ให้แก่เจ้า ฉินหนานถ้าเกิดเจ้าคุกเข่าให้เสี่ยวจงห่วงนิกายหวันเชียงของข้าจะให้ประโยชน์มากมายแก่เจ้า แต่ถ้าเกิดเจ้าไม่ทำเจ้าจะถือเป็นศัตรูของนิกายเรา ฉินหนานเจ้าคุกเข่าให้กับเสี่ยวจงห่วงซะ หรือจะให้ข้าท้าเจ้าต่อสู้ด้วยชีวิตและความตายและฆ่าเจ้าทิ้งซะ พวกเจ้านี่ไม่ไหวเลยนะ ถ้าเกิดพวกเจ้าต้องการที่จะต่อสู้กับข้าก็เข้ามาเลย คนอย่างข้าขนาดบรรพบุรุษเว่นเต่าข้ายังไม่เห็นหัวเลย แล้วนับภาษาอะไรกับพวกเจ้าทั้งสามคนคิดว่าข้ากลัวอย่างนั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นเจ้าก็กินนี่ซะ เจ้าหาเรื่องตายเองนะ โลกโคจร ตุ่ม พวกเจ้าทั้งสองคนมัวรออะไรกันอยู่ รีบจัดการมันเร็วเข้า ฟูฟูฟู ประตูแห่งความตายเปิดอย่างสมบูรณ์แล้ว น้องเสี่ยวทำไมเราไม่รอให้การแข่งขันของมหาสมุทรแห่งความตายจบลงก่อนแล้วเราค่อยจัดการฉินหนานทีเดียวล่ะ สิ่งที่ท่านพูดมามันก็ฟังเข้าท่าดีนะ